ไงฉันคิม พ่อแม่มักจะชอบเรียกว่าฉันเป็นสาวน้อยเจ้าปัญหาค่ะ ฉันเก่งมากเรื่องการหาเรื่องใส่ตัว <laughs> พี่ชายฉันชื่อวิลเพิ่งไปต่อวิทยาลัย และพ่อแม่เราก็ตัดสินใจย้ายจากมหานครอันวุ่นวายที่ฉันโตมาไปอยู่ในเมืองเงียบๆ ไม่นานเราก็มาถึงริเวอร์เบนแม่หางานเป็นหมอที่นั่น และพ่อก็เป็นไกด์ทัวร์ในพิพิธภัณฑ์อวกาศ ฉันเกลียดทุกอย่างที่นี่แล้วก็เบื่อจะตายแล้ว ปิดเทอมหน้าร้อนยังไม่จบ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะฆ่าเวลาในเมืองลับแลนี้ยังไง เพราะฉันไม่มีอะไรดีกว่านี้ให้ทำ ฉันเลยไปที่ทำงานพ่อ วัยรุ่นอยู่ไม่สุขในพิพิธภัณฑ์จะเป็นอะไรไปได้ บอกเลยว่าเป็นได้สารพัด วันหนึ่งพ่อเล่าเรื่องอวกาศให้ผู้มาเยี่ยมชมฟัง ฉันฟังท่านแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันวิเศษยังไง ทุกๆปีภายในกาแล็กซี่ของเราก็มีดวงดาวเกิดใหม่ 40 ดวงแล้ว นึกภาพออกไหม โอ้มีใครเขาแคร์เรื่องนั้นกันด้วยเหรอ คิมอย่ามากวนพ่อตอนนำทัวร์อยู่สิ โอเคค่ะ โอเคนะ ฉันปลีกตัวออกไปจากกลุ่มแล้วก็มองไปรอบๆ แทรมโบลีนสำหรับฝึกนักบินอวกาศเตะตาฉัน นี่สิค่อยแจ่มหน่อย ฉันขึ้นไปแล้วก็เริ่มกระโดด วี่มีโมเดลระบบสุริยะจักรวาลแขวนอยู่บนเพดานด้วย มีช่วงหนึ่งฉันโดดสูงมากจนหัวฉันพุ่งทะลุดาวพฤหัส อุ๊ย ติดซะแล้วล่ะค่ะฮูสตันเรางานเข้าแล้ว พ่อคะช่วยด้วย คิม เจ้าตัวปัญหาเอ้ย ท่านซ่อนความหงุดหงิดเอาไว้ใต้รอยยิ้มเกรงๆแล้วก็ช่วยฉันลงมา ลูกรัก พ่อว่าลูกไปที่ทำงานแม่ก่อนลูกจะทำพิพิธภัณฑ์พังดีกว่า ได้เลยที่นี่หมองไปสำหรับหนูอยู่แล้ว ฉันคิดว่าที่คลินิกอะไรจะน่าสนใจกว่านี้ ไม่รู้อะไรบ้างเลย ฉันเดินเตร่ในโถงทางเดินก็เจอผู้หญิงสวมชุดเหมือนฉัน รสนิยมเสื้อผ้าเราเหมือนกันเลย เป็นจุดเริ่มต้นมิตรภาพที่ไม่เลว ฉันยิ้มอบอุ่นให้เธอ แต่เธอกลับมองฉันหัวจรดเท้าอย่างถือตัว เธอคงจะเพิ่งย้ายมาที่นี่ และไม่รู้ว่าฉันเป็นผู้นำเทรนด์ของที่นี่เอง อย่ามาก๊อปสไตล์ฉันอย่าขี้ก๊อปน่าสมเพชเอ้ย ภายหลังฉันก็ไปรู้มาว่าเธอชื่อลิซ่า เธอเป็นคนที่หลงตัวเองแล้วก็โง่ที่สุดเลยล่ะค่ะ ฉันตัดสินใจสั่งสอนลิซ่าให้สำนึก ใครก็ห้ามมาดูถูกฉัน ทันทีที่แม่ออกไปจากออฟฟิศ ฉันก็แอบเข้าไปข้างในแล้วก็ซ่อนตัวที่โต๊ะข้างเตียง ข้างโครงกระดูกพลาสติก ไม่นานลิซ่าก็เข้ามา ฉันใช้ไม้บรรทัดแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนโครงกระดูกออกไปให้เหมือนกับหุ่นเชิด ไงน้องสาวไปเที่ยวกันไหมจ๊ะ เธอกรี๊ดผวาเลย ฉันขำก๊ากออกมาแล้วก็ลุกขึ้นจากที่ซ่อน หล่อน ฉันจะทำให้หล่อนเสียใจ เธอผลักโครงกระดูกใส่ฉัน น้องล้มลงกับพื้นแล้วก็แตกกระจายเป็นชิ้นๆ ลิซ่าวิ่งออกจากออฟฟิศและไม่นานแม่ก็มา คิมลูกทำอะไรเนี่ย แค่มุกอำไม่มีพิษภัยเอง ลูกทำทรัพย์สินของคลินิกเสียหายนะ หนูไม่ได้ทำ แต่ว่าหนูซ่อมได้นะ พอถึงบ้านฉันก็ติดกาวเจ้าโครงกระดูก และให้ใส่เสื้อฮาวายของพ่อและแว่นกันแดด หล่อเฟี้ยวเชียวเพื่อน ฉันจะเรียกนายว่าบ๊อบ ให้ตายสิ ทำไมแม่กับพ่อถึงดุฉันนักนะ พวกท่านไม่น่าลากฉันมาที่เมืองริเวอร์เบนนี่เง่านี่เลย พวกท่านต้องโทษตัวเองแล้ว อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดเหรอ อ๋อ นายมีพลาสติกในหัวนี่นะ ไม่ถือสากันนะเคมา ฉันไม่มีคนให้คุยด้วยนี่ ฉันทิ้งตัวลงกับเตียงแล้วก็ตัดสินใจหาเพื่อนจริงๆ ก่อนตัวเองจะเป็นบ้า ฉันเลยโหลดแอปหาคู่แล้วก็ตอบแบบสอบถามไป ไม่นานฉันก็ได้ข้อความจากผู้ชายชื่อว่าจอชฉันชอบรูปโปรไฟล์ของเขานะ เขาหล่อดี แล้วก็ลักยิ้มเพิ่มเสน่ห์ให้100 คะแนนเลย อีกอย่าง เขาอยู่อีกฝั่งถนนนี่เองชะตาชัดๆ <laughs> จอชกับฉันคุยกันเป็นชั่วโมง ได้รู้ว่าเราชอบอนิเมะเรื่องเดียวกันและฟังดนตรีคล้ายกันด้วย เขาเป็นคนคุยสนุกมาก เราจูนกันติดได้ไม่ยากและฉันก็ชวนเจอกัน ขอโทษนะคิมวันนี้ฉันไม่สะดวกไม่สบาย แย่จังแถวนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะ ฉันเบื่อมาก ล้อเล่นหรือไง เมืองนี้มีที่น่าสนใจออกจะเยอะ เธอไปดูน้ำตกที่อยู่ตรงเซ็นทรัลพาร์คก็ได้นะ เสียงเพราะมากเลย เธอควรลองไป ฉันไม่สนใจหรอกนะ แต่ก็บอกเขาว่าอาจจะแวะไปทีหลัง จากนั้นฉันก็อวยพรให้เขาหายดีไวๆ แล้วก็ออกไปอาบแดดที่สวนหลังบ้าน ฉันพาเพื่อนใหม่ไปด้วยเฮ้อรู้ไหมบ๊อบ จอชเขามีบางอย่าง ฉันสลัดเขาไปจากใจไม่ได้ ได้เจอกันเร็วๆนี้ก็คงจะดี จากนั้นพ่อแม่ฉันก็กลับมาจากทำงานแล้วก็เริ่มบ่นเรื่องให้ฉันฟัง คุณไม่รู้หรอกว่าวันนี้ลูกเราทำอะไร ให้ฉันเล่าที่ลูกเล่นพิเรนในคลินิกก่อนเถอะ อุ๊ย ได้เวลาเผ่นก่อนพวกท่านจะให้ฉันทำงานทั่วบ้านเป็นการลงโทษดีกว่า ฉันเลยไปที่น้ำตกที่จอร์จพูดถึง เพื่อดูว่ามันดีอะไรยังไง มันก็สวยดีแหละมั้ง แต่ว่าก็แค่นั้น ฉันไม่ได้ปลื้มอะไรเลย ฉันถ่ายเซลฟี่ข้างน้ำตกแล้วก็ส่งไปให้จอร์จโทษทีนะ แต่ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยถ้าหลับตาแล้วก็ลองฟังสิ ฉันจำใจทำตามที่เขาบอก หลับตาลงแล้วจู่ๆก็ขนลุกขึ้นมา เสียงของน้ำสร้างท่วงทำนองแสนวิเศษ ที่พาฉันไปอีกโลกหนึ่งเลย ว้าว เช้าวันถัดมาฉันก็โทรหาจอร์จแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟัง นี่ยังไม่เหนื่อยคุยอีกเหรอ พ่อแม่ชอบบอกว่าฉันพูดมากอะ <laughs> ไม่หรอก เสียงเธอเพราะมากเลยคิม จะว่าไปถ้าเธอชอบน้ำตก ฉันก็มีอีกที่ในริเวอร์เบนที่เธอควรลองไปนะ เขาบอกเรื่องหินที่รูปร่างเหมือนหน้าแมว ดูเหมือนว่าถ้าเราตะโกนใส่ร่องหินก็จะได้ยินเสียงสะท้อน ฟังดูเจ๋งดีนะยังไม่หายเหรอ เอาไว้เราไปด้วยกันได้นะ จอร์จไม่ได้พูดอะไรอยู่นาน เขาครุ่นคิดอย่างหนักก่อนจะตอบกลับมา งั้นก็โอเค อีก2 ชั่วโมงเจอกันที่นั่นนะ ฉันไปถึงเร็วกว่าที่นัดเอาไว้ ว้าว หินนี่มันหน้าตาเหมือนแมวจริงๆ ฉันกำลังจะถ่ายรูปสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแห่งนี้ แต่ก็เห็นพวกวัยรุ่นเสียงดัง ลิซ่าก็อยู่ในกลุ่มด้วย พวกคุณนึกออกไหม นี่โชคไม่เข้าข้างฉันแล้วเหรอ นี่หลงทางระหว่างออกมาซื้อสมองราคาถูกหรือไง เปล่าฉันมาเดทอย่ะ ถ้ามีร้านขายสมองถูกๆก็ดีแล้วฉันต้องซื้อมาใช้ คิดคำพูดเจ็บๆได้แค่นี้เหรอ เดทเหรอ อ๋อจ้า ใครจะอยากเดทกับหล่อนล่ะ ฉันหันหลังไปเพราะไม่อยากจะมองหน้าปลวกๆของเธอนานเกินจำเป็นแล้ว แล้วรอจอต่อไป เข้ามาสายค่ะ ท้องไส้ฉันเริ่มหวิวๆ เพราะว่าลิซ่าหัวเราะเยาะฉันโดนพูดเทเหรอจ๊ะเนี่ย จะน่าสมเพชกว่านี้อีกไหมนะ <laughs> เงียบเลยเดี๋ยวโดน วินาทีนั้นเองจอสก็โทรมา ซึ่งช่วยให้ลิซ่าไม่โดนฉันใช้หมัดนวดหน้าหมาฉันหลุดไปต้องไปหาก่อนขอโทษนะ ไว้เจอกันคราวอื่นมาได้เลยฉันเข้าใจนะ ฉันเสียใจนะ แต่ก็ไม่ได้เอามาคิดมาก หลังอวยพรให้จอสเสร็จ ฉันก็วางสายแล้วก็เก็บมือถือ บอกแล้วว่าเขาไม่มาหรอก เป็นฉันก็ไม่มาเหมือนกันนะ ลิซ่าเอาแต่พยายามยั่วโมโหฉัน ช่างปะไร ฉันไม่สนใจสักอย่างก็จบแล้ว ฉันเดินไปที่ร่องหินแล้วก็ตะโกนใส่ ลิซ่าเป็นยายเซอร์ เสียงฉันดังก้องไปทั่วพื้นที่ ลิซ่าเป็นยายเซอร์ เป็นยายเซอร์ เป็นยายเซอร์ <laughs> เพื่อนเธอขำกลิ้งเลยล่ะค่ะ ส่วนลิซ่าก็หน้าแดงเป็นมะเขือเทศ จอร์จพูดถูก เสียงก้องเนี่ยดังจนฉันประทับใจเลย ไม่นานจอร์จก็ชวนฉันไปที่คาเฟ่ แต่แหมแปลกใจจริง เขาก็ไม่มาเหมือนเคยอ่ะ วันนั้นเขามีข้ออ้างใหม่ ขอโทษนะ ท่อในบ้านฉันมันระเบิด รอช่างมาซ่อม โอเค ฉันเข้าใจนะ ฉันเศร้ามากจนสั่งไอศกรีมมา3 ลูก ระหว่างที่กินอย่างหมองๆและพยายามเข้าใจว่าทำไมจอร์จถึงหลบเลี่ยงฉัน ฉันรู้ตัวว่าต้องขอคำแนะนำจากผู้ชาย ฉันก็เลยโทรหาพี่ น้อง ถ้าจอร์จไม่ได้ส่งรูปคนอื่นมาให้แล้วกลัวที่ต้องโชว์หน้าจริงๆ เขาก็คงจะต้อสาวไว้หลายคนมากเลยนะ จะไม่มีเวลาไปเดทกับทุกๆคนน่ะ โห ขอบใจนะพี่ หนูกังวลมากกว่าเดิมอีก เชื่อใจพี่ให้พูดความจริงได้เลย พี่ต้องไปวิ่งแล้วนะ อย่าหาเรื่องใส่ตัวล่ะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็เสียสติกันพอดี เฮ้ย รักพี่เหมือนกันนะ คำพูดของวิลไม่ได้ช่วยสบายใจขึ้นเลย แต่สัญชาตญาณมันฟ้องว่าจริงของพี่ ฉันก็เลยระวังจอร์จเอาไว้ก่อน 2-3 วันต่อมาเขาก็ชวนฉันไปเดทอีกรอบ ฉันรู้อยู่แล้วมันจะจบยังไง ไม่ รอบนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว มาบ้านฉันสิ ไปดูหนังแล้วก็กินพิซซ่ากันเถอะ ขอโอกาสอีกครั้งนะ ฉันคิดไปนิดแต่ก็ตกลง ไปบ้านผู้ชายที่ไม่รู้จักไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ เพื่อความสบายใจของตัวเอง ฉันก็เลยเอาที่อยู่จอร์จให้พ่อแม่ไว้ก่อนไปบ้านเขา พอเขาเปิดประตูฉันก็โล่งอกเลย จอร์จดูเหมือนในรูปเป๊ะ ลักยิ้มของเขาดูดีกว่าในรูปอีกค่ะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ฉันว่าแปลก ทำไมไม่รู้ จอร์จถึงสวมแว่นดำเอาไว้ตอนอยู่ที่บ้าน ฉันโดนลูกบอลกระแทกระหว่างไปดูเบสบอล มันน่าอายก็เลยไม่อยากให้เธอเห็นรอยช้ำเลยสวมแว่นเอาไว้ หวังว่าจะไม่ขัดข้องนะ ไม่เป็นไร ฉันดีใจที่เราได้เจอกันสักทีพ่อหนุ่มปริศนา ฉันด้วย มาเลยคิม จอร์จแนะนำให้ฉันรู้จักหมาเขาชื่อว่าไทสันและพาไปดูที่ห้อง ตรงกำแพงห้องต่างเต็มไปด้วยโปสเตอร์ธีมอวกาศ เขาไปรับพิซซ่าแล้วก็เปิด Star Wars ดูกัน อันนี้เรื่องโปรดเลยนะ ฉันจำบทพูดได้ขึ้นใจ หวังว่าเธอจะชอบเหมือนกัน ฉันว่านายชอบอวกาศนะ <laughs> ฉันคลั่งไคล้เลยล่ะ คือว่าฉันฝันว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศตอนเด็กๆนะ ฉันชอบอยู่กับจอร์จมากค่ะ ผีเสื้อในท้องฉันไม่ใช่แค่บินวนแต่ว่าอาละวาดเลยแหละ เวลาผ่านไปไวมาก คงต้องกลับแล้วล่ะ จะว่าไปฉันชอบที่ที่นายแนะนำนะ ตอนนี้ฉันไม่คิดว่าเมืองนี้น่าเบื่อที่สุดในโลกแล้วล่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะ ขอโทษนะ พรุ่งนี้ไม่ได้ ฉันมีธุระแล้ว โอเค ยังไงก็ฉันสนุกมากนะ ก่อนจะเข้านอนฉันก็บอกบ๊อบเรื่องเดทสุดแจ่มในชีวิตฉันให้ฟัง ฉันคลั่งจอร์จมากเลยนะ การมองโลกของเขาไม่เหมือนใครเลย เช้าวันถัดมา ฉันคิดว่าได้เวลาเอาโครงกระดูกไปคืนคลินิกแล้ว ฉันก็เลยมุ่งไปที่นั่นหลังกินมื้อเช้า ระหว่างทางฉันก็เจอกับคู่ปรับของฉัน เอ้า นั่นแฟนเหรอ ใช่ รู้ซะแล้วบ๊อบทักคุณนายเสี้ยนหนามชีวิตฉันสิ อ้าวขอโทษนะลิซ่าเขาพูดไม่เก่งยายบ้าเอ้ย พวกเราสนุกกันมากดูแลกระดูกให้แข็งแรงล่ะ ฉันออกมาจากออฟฟิศคุณแม่ แล้วจู่ๆก็เห็นจอร์จที่โถงทางเดิน ฉันดีใจโบกมือให้เขาแต่ทำไมไม่รู้ เขาถึงทำเหมือนไม่เห็นฉัน และสาวคนนึงก็จับมือเขาแล้วเดินไป เธอคนนั้นมองมือถืออยู่และจอร์จก็เดินผ่านฉันไปด้วยใบหน้าเรียบเฉย ฉันขนลุกที่สันหลังวาบเลยล่ะค่ะ ใจฉันแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดีอะไรเนี่ย มันทำให้ฉันเดือดมากเลยค่ะ รู้แล้วว่าทำไมจอร์จถึงยุ่งจนใช้เวลากับฉันไม่ได้ เพราะว่าเขาคบสาวคนอื่นอยู่ไง ไอ้จอมหักอกนั่นไม่คงไม่เสียน้ำตาหรอก ในเย็นนั้นจอร์จโทรมาหาแล้วก็เริ่มคุยด้วยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ฉันก็วีนไป เลิกโกหกสักที ฉันเห็นนายที่คลินิกแล้วก็รู้ความจริงแล้ว อ้าว ฉันแค่ไปตรวจเช็คตามปกติ ฉันน่าจะบอกความจริงเธอทันทีนะ แต่ก็กลัวจนไม่ได้บอก ถ้าฉันรู้ตั้งแต่แรกว่านายเป็นแบบไหนคงไม่เสียเวลาด้วยหรอก ฮะ ไม่คิดว่าเธอจะตื้นเขินแบบนี้นะ นี่จะเล่นบทเหยื่อหรือไงอะ ให้ตายสิ จอสทำตัวเหมือนกับว่าฉันเป็นคนร้ายเฉยเลย กล้ามากนักนะ พวกเราทะเลาะกันใหญ่โตแล้วก็ตัดขาดกัน ฉันคำรามอย่างจนหนทางอัดหมอน ก็มีคนโทรมาหาฉันอีก วิลนั่นเอง กับหนุ่มปริศนาเป็นยังไงบ้าง ถูกของพี่เลย จอสคบกับผู้หญิงหลายคนพร้อมกันจริงๆ เราจบแล้ว แย่จัง ก็ยิ้มหน่อย ในโลกนี้ยังมีผู้ชายอีกเยอะ เดี๋ยวพี่ก็กลับบ้านแล้วไว้ไปเที่ยวกันนะ ผ่านไป 2-3 วันฉันโกรธจอร์จนะ แต่ว่าก็ยังขอบคุณเขาอยู่ที่ช่วยให้ฉันมองเมืองนี้ในมุมใหม่ขึ้นมาได้ ฉันก็เลยสำรวจเมืองริเวอร์เบนต่อไป ฉันฟังการบรรยายของพ่อที่พิพิธภัณฑ์ด้วย อวกาศมีความมหัศจรรย์อยู่จริงๆ ในเย็นหนึ่งพ่อแม่ฉันพาไปกินมื้อค่ำที่ร้านพิซซ่า และฉันก็เห็นจอร์จจากหน้าต่างรถ ฉันพูดไม่ออกเลยตอนรู้ว่าไทสันเป็นสุนัขนำทางของจอร์จและเขาเป็นคนตาบอด ตอนเราไปเดทกันท่าทางเขามั่นใจมากเลย ไม่แปลกที่ฉันจะไม่สงสัยอะไรเลย หรือว่าฉันจะเข้าใจเรื่องที่คลินิกผิดไปนะ ฉันโทรหาจอร์จในตอนเช้าเพื่อคุยกันให้รู้เรื่อง แต่เขาไม่รับก็เลยไปที่บ้านเขา เด็กสาวที่ฉันเห็นอยู่กับจอร์จที่คลินิกมาเปิดประตู มาเอาอะไรเนี่ยเธอทิ้งน้องชายฉันไปเพราะว่าเขาตาบอดไปซะ ฮะ น้องชายเหรอ ฉันเลิกกับจอร์จเพราะว่าเห็นว่าเขาจับมือเธอ อ๋องั้นเหรอ ดูท่าเราต้องคุยกันแล้วนะ เธอชื่อว่านิโคล เธอบอกว่าไม่กี่ปีก่อน จอร์จประสบอุบัติเหตุ ตาเขาบาดเจ็บเพราะว่าเศษกระจก จากนั้นเขาก็มองไม่เห็นอีกเลย ตอนแรกเขาก็ทำใจได้ดี เขาพยายามปรับตัวกับมันและค้นพบโลกในมุมใหม่ แต่ว่ามันก็เหมือนกับเขาถอดใจขึ้นมา ฉันแนะนำให้เขาโหลดแอปหาคู่แล้วก็หาแฟน ฉันสร้าง account ให้แล้วก็ช่วยเขาคุยกับเธอ นิโคบอกว่าจอร์จไม่ได้บอกฉันเรื่องที่ตาบอดเพราะว่าไม่อยากให้ฉันหนีไป ฉันพยายามเชียร์ให้เขาขอเธอเป็นแฟน แล้วบอกความจริง ตอนแรกเขาก็ตกลงแต่ก็กลัวขึ้นมา แล้วก็ยกเลิกทุกอย่างเอาวินาทีสุดท้าย สุดท้ายจอร์จก็ชวนเธอมาบ้านเรา เพราะเขาจะเดินได้สะดวกเพราะว่าเขาคุ้นเคยดี ทุกอย่างไปได้ด้วยดี แต่เธอดันเจอเขาที่คลินิกและ จอร์จคิดว่าฉันโกรธเพราะว่ารู้เรื่องที่เขาตาบอด ก็เลยมีท่าทีแบบนั้นนี่เอง ขอบคุณที่อธิบายให้ฟังนะนิโคเธอเป็นพี่ที่ดีนะ ฉันเป็นคนขับรถตอนเกิดอุบัติเหตุ ฉันรู้สึกผิดก็เลยขอดูแลเขา ฉันอยากให้จอร์จมีความสุขอีกครั้งหนึ่งน่ะ วินาทีถัดมาจอร์จก็เดินเข้ามาในบ้าน เขาช็อกตอนได้กลิ่นน้ำหอมฉัน แต่นิโคก็อธิบายทุกอย่าง คิมเห็นฉันจับมือนายที่คลินิกก็เลยสติแตก แต่ตอนนี้ทั้งคู่คบกันได้แล้วนะ ฉันพยายามแตะตัวจอร์จแต่เขาก็ชักมือหนี คิมเธออยากจะคบฉันทำไมเนี่ย ฉันทำตามฝันที่อยากจะเป็นนักบินอวกาศไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะ ต่อให้ตามองไม่เห็นนายก็ยังสังเกตความงามของโลกใบนี้ เพราะว่านายฉันก็เลยได้มองเห็นด้วย ส่วนเรื่องความฝันฉันคิดออกแล้วล่ะ ฉันพาจอสไปที่พิพิธภัณฑ์อวกาศ พ่อให้เราสวมชุดนักบินอวกาศแล้วก็กระโดดบนแทรมโพลีนสักหน่อย เรารู้สึกเหมือนเป็นนักบินอวกาศในสภาพไร้แรงโน้มถ่วง แล้วก็หัวเราะเหมือนกับเด็กๆ จากวันนั้นมาจอสกับฉันก็ตัวติดกันเลย คลินิกซื้อโครงกระดูกใหม่และแม่ก็พาบ๊อบกลับมา ฉันพาเขามาเดินเล่นด้วยบ้าง วันหนึ่งลิซ่าเห็นเราไปเดทด้วยกัน เธอคำรามเลยตอนเห็นว่าฉันไม่ได้โกหกเรื่องมีแฟนหนุ่มสุดเท่ จะว่าไปบ๊อบยังชอบเธออยู่นะ อยากจะไป double date ไหมล่ะ โอ้ยพวกบ้าเอ้ย จอร์จกับฉันมีความสุขมาก แต่ฉันรู้สึกเหมือนมีแฟนสองคนพร้อมกันเลย นิโคไม่ยอมห่างเราเธอคอยตามไปทุกที่ มันทำให้ฉันประสาทจะกิน แต่คำพูดของจอร์จก็ทำให้ฉันเย็นลง คิม พี่อยู่กับฉันทุกนาทีตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้ฉันใช้เวลากับเธอมากแล้ว พี่ก็เลยเหงาไง ฉันคิดอะไรออกแล้วก็ไปหานิโค เธอดูแลจอร์จอย่างดี แต่ได้เวลาเธอคิดถึงตัวเองแล้ว พี่ชายฉันอยู่ในเมืองนี้ อยากพาเขาเที่ยวหน่อยไหม วิวออกมาจากข้างหลังฉัน เขากับนิโคยิ้มให้กัน หวังว่าทุกอย่างระหว่างทั้งคู่จะไปได้สวย จอร์จกับฉันไปที่น้ำตก หลับตาลง แล้วฟังท่วงทำนองของสายน้ำ บางครั้งเราไม่ต้องเห็นความงามของโลกเพื่อดื่มด่ำกับมันหรอก